ที่ได้อั่งเปาจากโค้ชโจ้
ป้าจะได้
อ้าว
คนศูนย์บาท
ใครเอ่ย ไหนเอ่ย
คุณ
เป็นผู้ชาย
คุณ
อ้าว
นี่ไง อักษรอะไรหรือเปล่าคะ
ออ่างนำหน้า
เฮ้ยอย่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องนานพี่เขาจะไม่ทันรถไฟ
ใครมีอ่านนำหน้า ไปแล้วไป
คุณอำนาจเกตโพนทองค่ะ
อ้าวคุณอำนาจอ่าคุณอำนาจ ครับนี่มาแบบงงๆนะได้แบบงง
นี่นะสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่
ขอขอลุ้นไข่บ้าง
ๆอ่ะไป
ยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ
อ่ะอ่ะคุณชัดเปิดเลยครับเดี๋ยวครับรถไฟเดี๋ยวไม่ทันรถไฟเร็วๆ
คนที่สองนะคะ
ถือไว้
คุณโชตการลิมลาบโล
โชตการคุณโชตการนะครับขอบคุณครั
ยอด
บขอบคุณครับคุณโชตการ
อ่ะล้วงลึกๆล้วงลึกๆเอาสิล้วง
อ้าว
ให้ออมสินล้วงให้ออมสินให้โชค
โอ้
เอามา
โชคชัยของไปเกณฑ์เหรอ
เอาเร็ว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 
เอามามามา
แม่เปิดเร็วเร็วเร็ว
รถไฟไม่ทันแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ขอให้ได้ขอให้ได้เอา
คุณธนาพรอายาพิทักษ์
คุณธนาพรโอ้โห มาหลายเด้งจังไว้ธนาพร หลายเด้งหลายเด้งอ่ะ
ดีไหมดีได้
อ่าหลายเด้งหลายเด้งสวัสดีครับหลายเด้งหลาย
อ่าอ่าล้วงล้วงล้วง
ให้ประเกณฑ์เลย
เด้ง อ่ะอีกคนนึงมาแล้ว
อ่าล้วงให้ประเกณฑ์เลย
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
เอ้ยออมสิน
อ่า
เร็ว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 
เร็วเร็ว เร็ว
เดี๋ยวมันจะหกมันจะหก
เฮ้ยอ้าว
ได้ยังลูก เจอไหมเจอไข่ไหมเร็วๆเข้า
เอาแหมสุดท้ายนี่ตื่นเต้นกันนะมาแล
อ้า ว
ไหมคะ
้ว
โอเค ลุ้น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 
อ่าคนสุดท้าย
podsatron aomsin Chanel
คุณ คุณประชวนรอดช่วงค่ะ
อ้าวคุณประชวนครับคุณประชวน
โอเคโอเค
นี่ไงแล้ว
อ๋อคุณประชวนอ่ะ
อุ้ย
อ่าอ่าอ่าพี่ประชวนนะสวัสดีครับอ่าขอ
นี่ไงลพบุรีจะกลับเดินทาง
อ้าวไปแบ่งไปแบ่งกันนะ คนละครึ่ง
ไม่แบ่ง
ขอบคุณครับครับสำหรับณวันนี้ก็
นี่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 
อะไรอ่ะเอ้า
นี่ไง
คนสุดท้ายมาขอจับคนนี้ก่อน
ใช่เซรั่มอยู่ไหน
อะไร นู่นนะอยู่นู่น
เอาเสียละ
ไม่ไม่เดี๋ยวฟ้าจับเองนะ นู่นนู่นอ่ะรางวัลสุดท้ายนะครับวันนี้ของโลกนี้เซรั่มจะเป็นของใครนะครับ
อ่าอันนี้เซตใหญ่เซตใหญ่ราคาขายเท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบเป็นหก
ร้อยสี่สิบ
ร้อย
อ้าวเซรั่ม
หกร้อยสี่สิบ
อ้าวไม่ใช่เออนึกว่าเซรั่ม
อ้าว
ป้าจะแจกอย่างนี้หรือว่าแจกเป็นคู่เลย
อย่างละหนึ่ง
เอาอย่างไงดีจะแจกเป็นหนึ่งหรือเป็นคู่
ยังไงยังไง อ่ะอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
เอาไหนเอาใครเอาหนึ่งยกมือ หนึ่งกี่คนหนึ่งกี่คน
อ่ะ อ่ะจะฉันละ
อ้าวหนึ่งชนะเอกฉันท์
อ่ะอย่างละหนึ่งอ่ะเอาเซรั่มก่อนละกันค่ะเซรั่ม
เอายัง โอ้กาแฟเลย
ยังไม่ได้
เอาสี่เดี๋ยวแตก
เอานะ
แม่เดี๋ยวถือให้
อ่า
พี่เกด
อ่ะ แกะแกะแกะอันนี้อะไรเซรั่ม
เซรั่มเซรั่ม
เซรั่มเซรั่ม
ผู้หญิงค่ะเหมาะกับเซรั่มมาก
โอ้โห ผู้หญิง
หญิงโอ้ได้จริงๆผู้หญิง
คุณทิติชยามั่นสันค่ะ
เอ้
แล้ว
อ้าวต่อไปครีมค่ะครีมใช้ได้เช้าเย็นนะคะ
เอาครีมครีม
อ่ะครีม
เอาครีมครีม
อันนี้อันนี้แล้วไป
อ่า
รางวัลสุดท้ายของเรานะคะครีม
เอาดูดิอ่าเดี๋ยวป้าแกะให้
ครีม บอกว่าต้องผู้ชายใช่ไหมคะผู้ชาย
อ่ะ
ตายจริงๆด้วย
จริงๆหรือเปล่าไม่รู้ผู้ชายไหม
กูตายแล้ว
อ้าวไม่รู้สิ
ไหนอ่ะดูดิ
อ้าว
ผู้ชาย
ผู้ชายไหม
ทอง
ทอง
ใครชื่อทองนำหน้า
ทองแพงทองแพง
ทองมา
คุณทองมาเถื่อนน่วมค่ะ
คุณทองมา
อ่า
เนี่ยมาแบบงงๆก็แบบงงๆเนี่ยกลับไปยังงงๆ อันนี้ครับ
คิดว่าเป็นของด้วย
ขอบคุณครับอ่ะฮะ
เรือไป
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปข้างหน้า
ที่เข้าร่วม
ข้างหน้ากัน
ไปเลยดีกว่าไปไม่ต้องไปขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้าร่วมกันนะครับในวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนกลับกันนะครับเอาไปสร้างโปรไฟล์กันด้านหน้าเลยนะครับเดินหน้าเวทีเลยครับ
หน้าก่อน
ก่อนจากกัน
อ่าเรียนเชิญเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะ
ขอสัญญา
คุยคุยไม่ได้เลยวันนี้เดี๋ยวรถไม่ทันรถไฟ
เดี๋ยวไม่ทันรถไฟ
เอาเลยครับไม่ทันรถไฟ ลพบุรีครับลพบุรี
เดินตามเลย อ่าถ่ายรูปข้างหน้าเลยเดี๋ยวไม่ทันรถไฟอ่ะคุณวาว
เอามามามาถ่ายรูปก่อนเร็ว
ยืนกันเลยเร็วยืนถ่ายรูปรวมว่าหมู่ก่อนค่ะ
เอาถ่ายบนข้างบนเลยปะ ยืน ไม่ยืนยืนข้างล่างตรงเนี้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวก่อนนะป้ามามาพี่ข้างหลังมาพี่ประชวนเนี่ย
อ่านี่อ่ะ
เอามา คนข้างหลังพยายาม หนึ่งสองสาม อ่ะ love love หน่อย love love อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะวิดีโอหน่อยไหม
จ้ะ
ต้องไหม
เย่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 
ใครตกรถไฟ
อ่ะ
เอามาดูด้วยกันก็ได้เอา
ไหม
อ่ะ
โอเค มารวยด้วยกัน มารวย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยว อยู่นี่ด้วย
เอาสี
มาลูกมาเอามาลูกมา
ให้ถือด้วย
นี่เดี๋ยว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 ก่อน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอ็มดีเค
เอ็มดี
ยอดเอาไปไปไป
ยอดเยี่ยม
ไม่ไม่เอาแค่มาโรยด้วยกันพอ
ไป
อย่างเดียวเนาะ
มาด้วยกันอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอ็ม
มารวยด้วยกัน
เอาใหม่ใหม่
มารวยด้วยกันทีก่อน
เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาเอามาด้วยกันอย่างเดียว
อ่ะมารวยด้วยกันอย่างเดียวนะ
อย่างเดียว
เอาใหม่
หนึ่งสองสามเอ้ยก้าวไปด้วยกันมารวยด้วยกัน
โอเค
แม่แม่เอามาด้วยกันมันมันไม่คล้องไม่คล้อง
มารวยด้วยกันอย่างเดียว
อ่ะอ่ะอ่ะ เอามารวยด้วยกันนะหนึ่งสองสาม
มารวยด้วยกัน
มา
เราด้วยกัน
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว
แถมแถมแถม
เราลืมรถอ่ะ
ปิ๊บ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 ลูกชายได้เลยป๋าถ้างั้นป๋า จ๋าจ๋า